ในสมัยก่อนอย่างเงี้ยยุคที่พัดเริ่มต้นลดน้ำหนักใช่ไหมก็จะมีคำพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยของ healthy มันหากินยากมันหาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคที่โชคดีมากๆคือเรามีทางเลือกนะคะในเรื่องของอาหารเยอะมากๆสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพัดจะมาบอก 10 อาหารที่คุณสามารถหาทานได้จากร้านสะดวกซื้อในตอนที่คุณกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะแต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตนะคะและที่สำคัญนะคะเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เพียงเท่านั้นแต่เรายังมี Facebook IG Twitter และก็ TikTok เลยนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนมาติดตามให้ครบทุกช่องทางนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พัดและทีมงานเราจะได้มีคอนเทนต์ดีแบบนี้ให้คุณดูทุกสัปดาห์ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคที่โชคดีมากๆคือเรามีทางเลือกนะคะในเรื่องของอาหารเยอะมากๆในสมัยก่อนอย่างเงี้ยยุคที่พัดเริ่มต้นลดน้ำหนักใช่ไหมก็จะมีคำพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยของ healthy มันหากินยากมันหาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำแต่ละแบรนด์ก็แบบอัดเต็มจัดเต็มแคลอรี่ความอร่อยเต็มที่ตามสไตล์คนไทยทุกคนนึกออกไหมแต่ยุคนี้นะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนคือหลายๆแบรนด์หลายๆเจ้าหลายๆร้านอาหารเนี่ยนะคะเขาก็พยายามปรับสูตรมีสูตร healthy มีเมนูที่แบบเฮ้ยคนลดน้ำหนักคนดูแลสุขภาพนะคะสามารถหยิบมาทานได้อย่างสบายใจดังนั้นเนี่ยถ้าคุณนะคะเป็นหนึ่งคนที่ใช้ข้ออ้างว่าเฮ้ยไม่รู้จะกินอะไรคือของ healthy หากินยากแบบไม่มีไอเดียเลยนู่นนี่นั่นคือมันเอามากเลยนะคะคือถ้าคุณไม่มีไอเดียจริงๆนะแบบนึกไม่ออกเลยอะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรกินอะไรไม่ควรกินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาของการหาของไม่ได้แล้วแต่มันเป็นปัญหาที่คุณไม่เข้าใจว่าอาหารไหนดีหรือไม่ดีคือคุณขาดความรู้เรื่องอาหารนั่นแหละถ้าสมมติว่าอยากที่จะรู้เรื่องนี้นะคะให้มากขึ้นก็ไล่ดูคลิปในช่องแหมทำเป็นฟิตก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปเสพคอนเทนต์นะคะในแฟนเพจของแหมทำเป็นฟิตก็ได้คือมีอธิบายไว้เยอะแยะมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเป็นความรู้ที่ฟรีสุดๆเลยนะคะก็ลองเอาสิ่งพวกนี้ไปดูเป็น guideline หลายๆคนนะคะก็คือเป็นเหมือนพัดแบบชีวิตยุ่งมากแม่คือแบบว่าต้องทำหลายๆอย่างใน1วันนะคะตารางแบบเป๊ะสุดๆหรือบางคนเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะเรียกได้ว่าตอนที่เราเนี่ยนะแบบต้องรีบๆแบบเราก็จะฝากท้องไว้กับร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกอาหารจากร้านสะดวกซื้อเป็นนะเราจะผอมง่ายขึ้นเยอะมากวันนี้นะคะพัดเลยมี10อย่างที่พัดรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณควรจะเอา10อย่างเนี้ยเป็นไม้ตายแต่ในคลิปนี้พัดต้องบอกก่อนเลยว่าพัดจะอธิบายเป็นหลักการนะคะเพราะว่าพัดอะอยากให้ทุกคนเอาไปใช้ไปประยุกต์ใช้ด้วยตนเองคือคลิปนี้พัดไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกนานเท่าไหร่แล้วถ้าสมมติว่าคุณมาดูอีก 2-3 ปีแล้วแบรนด์ที่พัดพูดถึงมันไม่มีแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าใช้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่ได้เลยดังนั้นนะคะในคลิปนี้เนี่ยพัดก็จะอธิบายเรื่องของหลักการเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้คุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆกับทุกแบรนด์เพียงแค่คุณแบบพลิกฉลากเข้าใจหลักการนะคะเพื่อให้คุณนะคะสามารถที่จะเลือกนะอาหารที่มันเหมาะสมกับเป้าหมายของคุณไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของการลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อบลาๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ใช้หลักการนี้ได้อย่างที่หนึ่งค่ะคือน้ำเปล่าอันนี้คือไม่ได้กวนนะทุกคนคือพัดอยากจะย้ำให้ทุกคนฟังจริงๆนะคะว่าน้ำเปล่าเนี่ยมันสำคัญต่อเราจริงๆหลายๆคนนะคะที่ลดน้ำหนักไม่ได้ ระบบขับถ่ายไม่ดีเป็นสิวปวดหัวระหว่างวันนะคะมาจากการที่คุณดื่มน้ำน้อยเกินไปทั้งนั้นนะคะหลายๆคนเนี่ยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อนะคะไม่แม้แต่กระทั่งหยิบน้ำเปล่าด้วยซ้ำคุณอาจจะไปหยิบอะไรก็ไม่รู้นะคะขนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนะแต่คุณไม่หยิบน้ำเปล่าซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามากๆหรือบางคนนะคะก็หยิบน้ำเหมือนกันแต่ไม่ได้หยิบน้ำเปล่านะจ๊ะไปหยิบน้ำหวานเอ่ยแคลอรี่พุ่งเอ่ยน้ำอัดลมเอ่ยน้ำตาลพุ่งปรี๊ดเอ่ยนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นตอนที่คุณรับประทานแต่มันมาพร้อมกับแคลอรี่ต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำหลายประเภทใช่ไหมคะถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนก็จะมีแค่น้ำเปล่ากับน้ำแร่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีน้ำอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะซึ่งน้ำที่ผสมพวกวิตามินต่างๆก็จะมีรสชาตินะคะที่แตกต่างมาจากน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะซึ่งสำหรับพัดเองนะหลายๆคนถามพัดเข้ามาว่าการดื่มน้ำที่ผสมวิตามินเนี่ยจำเป็นไหมคือตอนนี้มันก็ไม่ได้มีหลักฐานที่จะโชว์ว่ามันจำเป็นต่อร่างกายนะคะแต่ถ้าคิดตามหลักการใช่ไหมการที่เขาผสมวิตามินมาเนี่ยนะก็แปลว่าเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับวิตามินมากขึ้นหรือว่าบางคนที่ไม่ได้ค่อยได้ทานผักผลไม้ไม่ค่อยได้ทานวิตามินอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโอกาสเข้าถึงวิตามินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอันนี้คือคิดตามหลักการง่ายๆเลยนะถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็คงไม่ได้จำเป็นขนาดว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนจากน้ำเปล่ามาเป็นกินน้ำผสมวิตามินแทนแต่ว่าสำหรับพัดก็มองว่ามันให้ประโยชน์ในรูปแบบหนึ่งนะคะแล้วเราในฐานะผู้บริโภคเราก็สามารถที่จะเลือกได้ถูกไหมถ้าเราเบื่อน้ำเปล่าเราอยากทานน้ำวิตามินไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าอยากได้วิตามินหรือว่าชอบรสชาติแบบที่พัดชอบนะคะก็สามารถที่จะเลือกได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันก็แลกมาด้วยราคาที่มากขึ้นนะคะก็เอาไปถัวๆเอาเองแล้วกันว่าเราจะรับประทานหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนชอบถามพัดเข้ามาเลยนะคะก็คือเรื่องของ diet soda พวก diet soda ต่างๆเนี่ยนะคะหรือว่าน้ำอัดลมที่แบบเป็น Max เอยเป็น Zero เอยเป็นนู่นเป็นนี่นะคะต่างๆเนี่ยสามารถทานได้ไหมถ้าพูดกันถึงในมุมแคลอรี่นะคะก็ต้องตอบว่าเขาตอบโจทย์เราเพราะว่าการที่เขามีแคลอรี่น้อยเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ลดน้ำหนักสามารถเข้าสู่ calorie deficit มากขึ้นนะคะแต่หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ามันมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายในระยะยาวหรือเปล่าคือต้องบอกก่อนเลยว่าพัดก็พยายามหาเรื่องนี้เหมือนกันก็ยังไม่เจอที่แบบคนออกมาฟันธงว่ามันกินแล้วมันจะแบบแย่มากแบบจะตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่มีขนาดนั้นนะคะแต่คนก็จะแบบ assume ไปว่ากินมากๆมันก็ไม่ดีมันก็แบบนู่นนี่นั่นซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะว่าไม่ว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะกินมากเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้นวันไหนที่คุณอยากกินน้ำอัดลมแล้วคุณมากินพวก diet soda มันก็ดีกว่าการที่คุณได้แบบน้ำตาลบ้งๆเต็มๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณกิน diet soda เป็นประจำแบบ non-stop ทุกมื้อเป็น diet soda อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วทุกคนนึกออกปะคือมันไม่ต้องให้ใครบอกเราก็ sense ได้อะมันก็จะเกิดอาการติดติดติดไปเรื่อยๆถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยก็กินให้พอดีมันก็จะไม่มีปัญหาอย่างที่สองนะคะยังอยู่กับประเภทเครื่องดื่มค่ะนั่นก็คือน้ำแก๊กฮวยผสมคาโมไมล์นะคะสูตรไม่เติมน้ำตาลของดอยคำอันนี้เป็นน้ำที่พัดชอบมากเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำสมุนไพรที่เรากินแล้วรู้สึกสดชื่นถ้าใครแบบชอบ feel แบบเฮ้ย แบบเฮิร์บหน่อยแบบชอบแบบแกงฮวยอะไรอย่างเงี้ยจะต้องชอบอันนี้แน่นอนนะคะเขาเป็นสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลสามารถที่จะพลิกดูฉลากด้านหลังได้เลยว่าไม่มีน้ำตาลจริงๆนะคะความหวานที่ได้แบบ feeling ต่างๆที่เราได้รับจากการดื่มเนี่ยนะมันก็มาจากตัวแกงฮวยนะคะแล้วก็คาโมไมล์ทั้งนั้นซึ่งถ้าไปดูฉลากโภชนาการ0 0 0หมดเลยนะคะก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวที่แบบมีเลขขึ้นมานะดังนั้นก็พัดว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ไหมสมุนไพรต่างๆแก้ฮวยคาโมไมล์เอยไม่เติมน้ำตาลรสชาติอร่อยแคลอรี่เป็นศูนย์นะคะดังนั้นนะคะคนที่ลดน้ำหนักอยู่คนที่ดูแลสุขภาพคนที่แบบอาจจะไม่ชอบทานคาเฟอีนอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทานเป็นตัวนี้แทนได้อย่างที่3ค่ะยังอยู่ในประเภทของเครื่องดื่มนะคะนั่นก็คือชาสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลเลยคือน้ำตาลเป็นศูนย์นะคะทุกคนคือพอเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะเราก็จะเจอแบบชามากมายหลากหลายอย่างคือไม่ใช่แค่ชาเขียวเท่านั้นแต่มันก็จะมีชาหลายประเภทชาอูหลงชาโน่นชานี่นะคะให้เราเลือกรับประทานกันนะคะก็ชาแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีคุณประโยชน์นะคะมีคุณสมบัติแล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความสนุกของคนชอบกินชาใช่ไหมว่าเฮ้ยวันนี้ลองตัวนี้วันนี้ลองตัวนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลนะคะก็เหมือนกับเราดื่มน้ำเปล่าอ่ะคือมันก็ไม่มีแคลอรี่นะคะมันก็สามารถทานได้แต่ว่าในตัวชานะคะเขาก็มีคาเฟอีนดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องดูนิดนึงว่าเฮ้ยคุณเหมาะกับการรับประทานชามากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงซะการดื่มน้ำที่เป็นน้ำหลักนะคะก็ยังควรที่จะเป็นน้ำเปล่าอยู่ดีพอพูดถึงเครื่องดื่มคาเฟอีนนะคะเราก็จะต้องนึกถึงพวกกาแฟดำใช่ไหมซึ่งจริงแล้วในร้านสะดวกซื้อเองอะนะคะเขาก็มีกาแฟดำหลากหลายประเภทแต่ว่าพัดเด็กทุกคนอะพลิกดูฉลากนิดนึงนะคะว่าเอ้ยตัวเนี้ยเขาใส่น้ำตาลไหมคือบางทีมันเป็นกาแฟดำก็จริงแต่ว่าเขาเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะคุณก็จะได้รับแคลอรี่เหมือนกับแบบคุณกินอาหารทั่วๆไปนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะดื่มกาแฟดำแล้วอยากจะซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปทานนะคะก็ดูฉลากนิดนึงจริงๆแล้วมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะคือพัดเจอตัวนึงนะคะที่เป็น cold brew ที่เขาใส่น้ำตาลแค่2กรัมแล้วแคลอรี่โดยรวมมันก็อยู่แค่15แคลนะคะรสชาติก็โอเคนะตัวนี้พัดว่าแบบถ้าใครชอบทานกาแฟนะคะแล้วอยากจะได้น้ำตาลน้อยเนี่ยอันนี้โอเคเลยอย่างที่4ค่ะถ้าใครชอบสไตล์แบบเยลลี่นี่หน่อยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะคะแบบที่เป็นเยลลี่ที่ดูดๆอ่ะเป็นซองๆอ่ะทุกคนอันนี้นะคะก็โอเคเหมือนกันแคลอรี่ต่ำแต่จะมียี่ห้อหนึ่งนะคะที่แคลอรี่ต่ำมากคือแคลอรี่เป็นศูนย์เลยนะคะก็คือวิตาเดย์นะคะที่เป็นแบบสูตรที่เขาเป็นวิตามินซีอ่ะทุกคนอันนี้คือแคลอรี่เป็นศูนย์ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากทานแล้วอยาก save แคลสุดๆนะคะตัวนี้ก็โอเคส่วนตัวอื่นๆก็จะมีแคลอรี่นิดหน่อยก็ไปดูเอาเองแล้วกันว่าตัวไหนที่เราชอบและถูกใจนะคะแคลอรี่ของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้60มั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะขึ้นอยู่กับสูตรด้วยก็ลองเลือกดูค่ะอย่างนี้5ค่ะถ้าใครชอบสไตล์แบบกรุบกรอบแบบเคี้ยวระหว่างวันกินแก้ง่วงอะไรอย่างงี้นะคะก็แนะนำเป็นถั่วซึ่งถั่วเนี่ยนะคะก็มีหลากหลายประเภทมากๆถั่วเนี่ยนะมันเป็นอาหารจากธรรมชาติใช่ไหมคะมันมีไขมันดีมันมีสารอาหารต่างๆมากมายทีนี้เนี่ยในร้านสะดวกซื้อนะคะเขาก็จะมี ถั่วหลายประเภทมากๆ อันนี้ก็ไปดูเองนะคะว่าเราชอบรับประทานแบบไหนแล้วแบบไหนให้แคลอรี่เยอะมากน้อยนะคะ ไอ้ถั่วที่มันจะมีแคลอรี่เยอะนะคะ ก็จะเป็นประเภทที่เขาแบบเอาไปทอดกรอบไปทำนั่นทำนี่ใส่รสชาติเยอะๆอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะแบบมีแคลอรี่ที่สูง แล้วก็มีโซเดียมที่ค่อนข้างสูงด้วย ตัวที่พัดเจอที่พัดรู้สึกว่าเฮ้ยแคลอรี่น้อยโซเดียมก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็มันแบบ portion กำลังโอเค คือหมายความว่าเราสามารถที่จะแบบเนี่ยกินถุงเนี้ยหมดแล้วก็คือจบก็คือพอไม่ต้องแบบซื้อถุงใหญ่แล้วก็แบบจ้วงทั้งวันนะคะ ก็คือตัวที่เป็นพิทาชิโออบเกลือนะคะ คือฟังแล้วแบบอบเกลือใช่ไหมเฮ้ยมันก็น่าจะมีโซเดียมเยอะแต่จริงๆแล้วโซเดียมเขาไม่เยอะนะคะ ดังนั้นนะคะคำว่าอบเกลือเนี่ยเราสามารถคิดไปได้แหละว่ามันใส่โซเดียมนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะพลิกฉลากดูสักนิดนึงเราก็จะค้นพบว่าแบบเอ้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแล้วเราก็ไม่ได้แบบจะต้องยีโซเดียมมากขนาดเราก็สามารถรับประทานได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราควบคุมเราเลือกนะคะ เราเลือกยี่ห้อที่เขาจะแบบไม่ได้แบบทำให้เราโซเดียมพลุ่งพล่านหรือว่าทำให้แคลอรี่พลุ่งพล่านอะไรแบบนี้เนาะ อย่างที่ 6 ค่ะยังอยู่ในประเภทของขนมอยู่นะคะ นั่นก็คือสาหร่าย ตัวสาหร่ายเองนะคะ เขาแคลอรี่น้อยมากๆ ทีนี้เนี่ยในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ก็จะมีสาหร่ายหลายประเภท ถ้าคุณมีโอกาสได้พลิกนะคะ ฉลากดูสักนิดนึงเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยแคลอรี่มันน้อยถึงแม้ว่ามันจะเอาไปทอดก็ตามนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าคุณกินสาหร่ายแบบทอดเนี่ยนะแคลอรี่ทั้งหมดที่แทบจะได้นะคะ ก็คือมาจากน้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำมันอยู่ แต่มันก็แคลอรี่น้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับขนมอย่างอื่น แต่เนื่องจากว่าเราคุมแคลอรี่ใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากจะได้ไขมันเกินจากตรงนั้นจากการทอดจากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ พัดก็เลยแนะนำตัวที่เป็นอบกรอบ ตัวที่เป็นอบกรอบเนี่ยแคลอรี่จะน้อยกว่าตัวที่เป็นแบบทอดมากๆ ถึงแม้ว่าแบบทอดเนี่ยนะแคลอรี่จะไม่ได้เยอะนะคะ แต่อบกรอบแคลอรี่น้อยกว่ามาก คือแบบกินเหมือนไม่กินอร่อยแบบอร่อยแบบสบายใจทุกคนนึกออกปะซึ่งตัวซิลิโกะนะคะ คือกินไป1ซองได้แค่10 แคลทุกคนและที่สำคัญคือโซเดียมโอเคมากๆแค่40 มิลลิกรัมนะคะ ดังนั้น แนะนำตัวนี้นะคะ อย่างที่ 7 ค่ะคือไข่นะคะ ถือว่าเป็น superfood ที่ราคาไม่แพงและเราสามารถหาได้ง่ายมากๆเลยนะหากคุณแบบไม่รู้จะทานอะไรระหว่างวันอยากหาอะไรที่อิ่มๆทานมีประโยชน์ได้ทั้งโปรตีนและไขมันดี หรืออยากจะได้แบบอะไรที่มันท็อปปิ้งกับข้าวเราแล้วมันทำให้มันดูดีขึ้นมาแบบดูแบบเอ้ยมีคุณค่าทางสารอาหารมากขึ้นนะคะ ไข่ก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะคะ คือบางคนถ้าสะดวกต้มเองก็ไม่ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อก็ได้ก็ต้มมาจากบ้านก็ได้ประหยัดตังกว่านะคะ แต่เราอยู่ในยุคที่ร้านสะดวกซื้อมีไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่นู่นไข่นี่ขายนะคะ ดังนั้นก็สามารถที่จะแบบเอาสะดวกสะดวกซื้อมากินได้นะคะ หิวระหว่างวันอยากเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้อาหารหลักของเราก็ไข่แหละเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่ 8 ค่ะคือพวก dairy product ต่างๆนะคะ ก็คือพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัวนะคะ ถ้าคุณสามารถทานนมวัวได้คุณก็สามารถทานพวกนี้ได้นะคะ หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือนมกับโยเกิร์ตนะคะ จริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่า 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักๆนะคะ ที่เราสามารถหยิบมาทานได้ หลักการในการเลือก 2 อย่างนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกัน 3 อย่างที่ทุกคนถามพัดเข้ามาบ่อยมากเลยนะคะ ว่าจะดูยังไงเนาะก็เรื่องแคลอรี่ใช่ไหมคะ เรื่องไขมันแล้วก็เรื่องน้ำตาลจริงๆแล้วว่ามันมีวิธีการเลือกนะคะ แต่ละแบรนด์หลายแบบมากๆ แต่ว่าถ้าเอาวิธีที่พัดใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่พัดทานเนี่ยพัดจะสลับกันทานนะคะ ระหว่างสูตร low fat กับสูตรธรรมดานะคะ ก็คือพัดมองว่าจริงๆแล้วว่าไขมันอ่ะพัดเองก็เป็นคนที่ต้องการได้รับไขมัน จริงๆแล้วผู้หญิงหลายๆคนอ่ะทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ก็ต้องรับประทานไขมันไม่ได้หมายความว่าคุณลดน้ำหนักแล้วคุณจะไม่ต้องทานไขมันเลยนะคะหนึ่งในข้อผิดพลาดนะคะ ของคนที่ลดน้ำหนักผิดวิธีก็คือการที่คุณไม่กินไขมันเลย ยี้ไขมันมากเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบหาอาหารทานยาก และคุณก็อาจจะมีภาวะที่คุณขาดไขมัน ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ หลายๆคนก็จะแบบลามไปถึงการที่เรามีประจำเดือนแบบไม่ปกติ ประจำเดือนไม่มามา late นู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับพัดพัดสลับกันนะ คือไม่ได้มายมาก แต่พัดต้อง control ไง คือถ้าวันไหนเนี่ยพัดกินไขมันเยอะ พัดก็จะแบบlow fat ซะหน่อยละกัน เพราะว่าวันนี้กินไขมันจากมื้ออาหารหลักมาเยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าวันไหนแบบมื้ออาหารหลักเราก็คุมดีแล้วก็ไม่ได้กินของทอดไม่ได้กินของมัน ไม่ได้มีมันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็มาเอาไขมันจากตรงนี้ได้ ซึ่งไขมันเองเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ใช่ไหมพวกวิตามิน พวกแบบที่เราเคยท่องอะ A D E K หรือพวกนี้มันก็ละลายอยู่ในไขมันนะคะ ดังนั้นการที่เราสลับกันดื่มอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ควบคุมเรื่องของปริมาณไขมันได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พัดจะต้องควบคุมตลอดเลยนะคะ ก็คือปริมาณของน้ำตาล คือพลิกดูเลยว่าเฮ้ยอันไหนที่มันน้ำตาลน้อยนะคะ ซึ่งสูตรที่น้ำตาลน้อยเนี่ยก็จะเป็นสูตร original คือถ้าเป็นนมเนี่ยนะสูตรที่แบบเขาใส่แบบรสชาติมาเยอะๆมันก็จะมีน้ำตาลเยอะกว่า อันนี้ก็ make sense เนาะทุกคนก็มันเป็นรสชาติอะเนาะเขาก็ต้องใส่มาเพื่อความอร่อยต่างๆนะคะ โยเกิร์ตก็เหมือนกันถ้าเอาแบบนัวเลยแบบเป็นสูตรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีการเลือกนมหรือโยเกิร์ตก็ให้กินสลับกันระหว่าง low fat นะคะกับอันที่มี fat ส่วนน้ำตาลนะคะ เราก็เลือกสูตรที่แบบเอ้ยน้ำตาลน้อยก็คือสูตร original แต่ถ้าแบรนด์ไหนเขามีสูตรที่ลดน้ำตาลลงไปอีกนะคะ อันนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เราควรจะเลือกกินมากินเลย อย่างโยเกิร์ตนะคะ ตัวที่น้ำตาลน้อยก็จะเป็นตัวเมจิบัลแกเรียนะคะ สูตรสีน้ำเงินอ่ะทุกคนที่มันจะแบบน้ำตาลน้อยมากๆนะคะ อันนี้เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ อีกอันนึงนะคะ ที่เป็นประเภทของนมที่มาจากนมวัวเหมือนกันนะคะ ก็เป็นนมโปรตีนสูงนะคะ หรือว่าบางแบรนด์ก็ทำเป็นแบบผสมเวย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ เป็นนมที่พัดรู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ เพราะว่ามันอิ่มนาน แล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเรื่องของการลดไขมันเนี่ยนะคะ การทานโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และคนส่วนใหญ่ทานไม่ถึงนะคะ ดังนั้นในการที่เรามีโปรตีนที่มาในรูปแบบที่เราสามารถทานง่าย เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็คือเป็นพวก นมอะไรอย่างนี้นะมันก็จะทำให้เราสามารถกินโปรตีนให้มันถึงมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งแบรนด์ที่พัดทานเป็นประจำเลยนะก็เป็นแบรนด์เมจินะคะเมจิสูตร zero sucrose นะคือตัวเนี้ยพัดทานบ่อยมากจริงๆนะคะทานให้ทุกคนดูเยอะมากไปดูใน IG ได้นะคะแล้วก็กำลังจะทำรีวิวเกี่ยวกับตัวนี้โดยเฉพาะเพราะว่าชอบมากจริงคือชอบทั้งรสชาติชอบทั้งสูตรชอบทั้งการที่แบบเขาพยายามปรับสูตรนะคะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดังนั้นก็ลองติดตามคลิปรีวิวของตัวนี้ได้นะคะต่อไปนะคะหลังจากที่เราดูนมที่มาจากนมวัวกันแล้วนะคะมันก็จะมีนมอีกหลายประเภทเยอะมากทุกคนถ้าใครแบบทานนมวัวไม่ได้แล้วก็ไม่ชอบทานแบบที่เอาแลคโตสออกไปแล้วนะคะก็มีนมที่แบบสกัดมาจากพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองนมแอลมอนด์คือมีเยอะมากๆเลยนะคะสมัยก่อนย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอาจจะมีแค่นมถั่วเหลืองนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยบางแบรนด์เขาใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็เขาก็ทำตามเทรนด์สุขภาพมากขึ้นนะคะน้ำตาลน้อยลงนมถั่วเหลืองที่เป็นแบรนด์ที่แบบดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะก็จะมีสูตรน้ำตาลน้อยส่วนแบรนด์ใหม่ๆนะคะที่เขาทำมาเนี่ยก็ต้องมีสูตรน้ำตาลน้อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าผู้บริโภคก็ใส่ใจเรื่องของน้ำตาลมากขึ้นเยอะนะคะดังนั้นใครไม่ชอบทานนมวัวทานนมถั่วเหลืองก็ได้หรือนมแอลมอนด์นะคะหรือนมพิทาชิโออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็สามารถจะเลือกได้นะคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าเราเลือกสูตร original นะคะมันก็จะน้ำตาลน้อยและถ้าเขามีสูตรนะคะน้ำตาลน้อยเนี่ยเราในฐานะคนที่ลดความอ้วนอยู่นะคะในฐานะคนที่ต้องการคุมแคลคุมน้ำตาลก็ควรจะเลือกสูตรน้ำตาลน้อยค่ะอย่างที่10ค่ะก็คือกราโนล่านะคะสำหรับพัดเองอะพัดมองว่ากราโนล่ามันเป็นขนมที่สารพัดประโยชน์ทุกคนมันสามารถจะทานเป็นมื้ออาหารแทนก็ได้นะคะรีบๆอย่างเงี้ยเราหยิบกราโนล่ามา1ถ้วยใช่ไหมเอานมเทใส่ลงไปแล้วก็อิ่มท้องอยู่ท้องได้นะคะหรือแม้กระทั่งโยเกิร์ตเงี้ยเราสามารถที่จะ mix นะคะตัวกราโนล่าใส่ลงไปนะคะเพื่อที่จะเพิ่มคุณประโยชน์แล้วก็เพิ่มรสชาติของเขานะคะแต่คราวนี้นะคะกราโนล่าเองเนี่ยก็มีหลายแบบเนาะเราก็ควรจะเลือกแบบที่แบบไม่ได้แบบใส่น้ำตาลเคลือบอะไรมากมายนะคะคือหลายแบรนด์นะเขาก็รู้แหละว่าคนลดน้ำหนักคนลดความอ้วนหรือว่าคนรักสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากที่จะแบบให้เขาเคลือบน้ำผึ้งน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมากมายนะคะเขาก็จะใส่เป็นพวกท็อปปิ้งผลไม้แห้งแทนซึ่งก็ก็โอเคนะมันก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นนะคะซึ่งถ้าเขาเป็นผลไม้ที่แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปอย่างเงี้ยมันก็โอเคมากๆเลยนะคะทีนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ไว้นะคะคือกราโนล่าเนี่ยนะไม่ใช่อาหารที่ประเภทแคลอรี่ต่ำนะคะไม่ใช่ว่ากินเท่าไหร่ก็ได้คือด้วยความที่มันอร่อยทุกคนก็จะแบบกินไปเหอะกินไปเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ไม่ใช่เนาะคือเราสามารถที่จะ mix กราโนล่ากับหลายๆอย่างได้ถ้าจะกินแทนมื้ออาหารก็กินแทนมื้ออาหารไปเลยถ้าจะไปทานกับโยเกิร์ตก็ mix ได้นะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานหมดถ้วยก็ได้นะก็แบ่งทานก็ได้นะคะถ้าในกรณีที่คุณต้องไป mix กับอย่างอื่นเนาะจบแล้วนะคะกับ10อาหารทีเด็ดที่คุณสามารถที่จะทานได้ตอนที่คุณลดน้ำหนักและคุณสามารถที่จะหาได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะพัดบอกไปหมดเลยนะคะทั้งหลักการแล้วก็มีแซมชื่อแบรนด์ไปด้วยนะคะเผื่อคนไหนสนใจอยากไปลองดูนะคะหรือถ้าใครนะคะที่มีแบรนด์ในดวงใจหรือแบบรู้สึกว่าทานในแล้วมันดีมากๆที่พัดยังไม่ได้พูดถึงพัดยังไม่ได้พูดถึงนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้นะคะและถ้าอยากให้พัดทำคลิปแบบไหนอีกนะคะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะใต้คลิปนี้ ที่สำคัญนะคะทุกคนหากใครต้องการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการลดน้ำหนักแบบที่ถูกต้องนะคะ พัดมีอีบุ๊กขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนลดไขมัน คุณมีรูปร่างอย่างไรนะคะ คุณควรจะรู้ไว้ว่าคุณควรจะใช้โปรแกรมออกกำลังกายยังไง โปรแกรมอาหารแบบไหน หรือคุณอยากเรียนรู้เรื่องอาหารนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เข้าใจถึงถ่องแท้ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ เล่ม Nutrition ก็คือดีมากๆ ใครต้องการโปรแกรมนะคะ ออกกำลังกายแบบที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ พัดก็มีนะคะ เป็นโปรแกรมที่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายได้นะคะ โปรแกรมนี้นะคะ 3 เล่มใช้เวลาแค่ 60 วันนะคะ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคุณแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย